โอ้โห คนเยอะแยะและบรรยากาศงานคึกคักขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปคุยกับท่านพ่อเมืองนะฮะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เรื่องการจัดงานนี้กันหน่อยครับ
เป้าประสงค์หลักของการจัดงานในครั้งนี้ก็คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลา โดยเฉพาะที่อำเภอเบตงเนี่ยเป็นการที่จะสร้างภาพลักษณ์สร้างความมั่นใจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในจังหวัดยะลา โดยเฉพาะที่อำเภอเบตง เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการสื่อให้เห็นถึงการนำเอาอัตลักษณ์พื้นถิ่น โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารที่มีอยู่ในอำเภอเบตงเอง ในจังหวัดยะลาและจังหวัดใกล้เคียงมาแสดงนะครับ แล้วก็จำหน่ายให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชิมอาหารรสจานเด็ดของอำเภอเบตงครับ ผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดยะลา ในการที่ ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวทำให้เห็นว่าการมาเที่ยวเบตงในจังหวัดยะลานั้นเรามีความปลอดภัย ประการนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด สร้างแรงดึงดูดสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวในจังหวัดยะลาและอำเภอเบตงครับ